มึงเป็นอะไรกับแรปบิทฮะ ไม่ใช่จริงๆแล้วผม กูไม่อยากรู้ว่ามึงเป็นใคร หยุดนะ ตึง อะที่รักฉันขอโทษ แรปบิททำไมเธอถึงทำแบบนี้วะ ซูต้าเหมิงนาย ออกไปคุยกันให้รู้เรื่อง อย่ามาจับฉันนะ ว่าไงนะ ก็ดูนายสิ มีผู้ชายที่ไหนบ้าง ที่ขี้ขลาดตาขาวไอ้ชาติหมา แกน่ะ เป็นได้แค่ไอ้ยาจกที่ไม่มีวันเจริญ เป็นได้แค่หมาข้างถนนเท่านั้นแหละ แรปบิทที่แท้เธอ อย่ามาเรียกชื่อฉันทุกครั้งที่ชื่อของฉันออกมาจากปากโสมมของนาย และฉันรู้สึกขยะแขยงชะมัด คนเฮงซวยอย่างนายยังอยากได้คำอธิบายอะไรจากฉันอีกไหม อ๋อ จริงสิ อย่าคิดว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์นักเลย มันไม่ได้ดูน่าสงสารเลยสักนิด เอาเวลาที่มาคร่ำครวญอยู่ตรงนี้ กลับไปทำงานดีกว่าไหม อย่าให้ฉันต้องเสียเวลาไปฟรีๆ ตึง ทั้งหมดนี้มันก็แค่ฉันคนเดียวสินะ ที่รู้สึกอยู่ฝ่ายเดียวนะ พี่คงเสียใจมากเลยสินะ ไม่ว่ายังไงจัดการเรื่องสำคัญก่อนแล้วกัน ที่รัก เมื่อกี้คุณคงตกใจมากเลยใช่ไหม ฉันจะพาคุณไปพักผ่อนนะ เอ๊ะ เอ้าเวรละลืมไปเลยว่ามันยังอยู่ ชิบหายแล้วฉัน ดื่มมากไปจนไม่มีแรงเลย ปวดหัวชะมัด ขอโทษที่มารบกวนนะครับ ไปกวงซีเหรอ ทำไมดาราถึงมาอยู่ที่ห้องนี้